สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคนแชร์ข่าวพารวยด้วยค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี 2568 นะคะ โดยภาพรวมเป็นเดือนที่การเงินของท่านถือว่าเข้ามาดีขยันและหาเงินเก่งมากจะมีการเดินทางบ่อยค่ะจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเปิดตัว ที่สำคัญปากมีเสน่ห์คำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือมีโชคลาภและข่าวดีด้วย เป็นเดือนที่ท่านจะได้รับโอกาสดีๆด้านการงานใช้ความคิดเยอะนะคะเพราะว่าท่านกำลังคิดหาช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะคิดเรื่องคนในครอบครัวนะคะเรียกได้ว่าวิตกกังวลกับใครบางคนและมีงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบด้วยนะคะเอาล่ะทีนี้เราก็มาเจาะลึกด้านการงานของท่านกันบ้างการงานของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีเมษไม่ธรรมดาค่ะงานมีทุกรสชาตินั่นก็หมายความว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะงานเยอะมากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสจะมอบหมายงานดีๆหรือว่าโปรเจกต์ที่มีความสำคัญสำคัญให้ท่านรับผิดชอบนะคะ การงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร หลายท่านบอกว่าไม่เหนื่อยไม่ใช่เมษถูกต้องและที่สำคัญนะคะข้อดีหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะใช้คำว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำวันหยุดไม่ได้หยุดทำงานไปใช้ความคิดไปค่ะคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวขออนุญาตเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง และจะต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันคิดมากด้วยฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะให้โฟกัสที่การทำงานคิดทีละเรื่องพอบางท่านคิดเรื่องงานอยู่ดีๆนะแวบไปเรื่องส่วนตัวเฉยเลย ทีนี้ คิดทีละเรื่องให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดมากและคิดทีละหลายๆเรื่องจริงหรือไม่อยากจะบอกว่าไม่ต้องคิดมากนะคะให้คิดทีละเรื่องพอเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ งานของท่านเยอะแต่ท่านจะรับมือกับงานได้ดีพอสมควรนะคะ หากงานติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยว่าทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้และท่านจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆค่ะซึ่งเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนนะคะ บางท่านอาจจะเป็นงานประจำต้องรับผิดชอบงานใหม่ๆหรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้สัมผัสกับงานเสริมที่2ที่3ในช่วงระยะเวลานี้นะคะคือพูดง่ายๆที่ผ่านมาทำงานหน้าเดียวแต่ช่วงนี้อาจจะ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหรือว่ารับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำนั่นเองนะคะท่านใดที่ทำงานประจำหรือว่ารับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผลักดันมอบงานดีๆให้ท่านรับผิดชอบจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นเดินทางบ่อยขึ้น และท่านจะมีข่าวดีได้รับสิ่งดีๆจากการเดินทางถ้ากำลังพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามในช่วงเดือนมกราคมนี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่ค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านขายดีค่ะในช่วงเดือนมกราคม ปรับเปลี่ยนการขายและพลิกแพลงการขายบ้างนะคะเซลล์นายหน้าคนกลางช่วงนี้ถือว่า ดีเหมาะแก่การออกหาลูกค้านะคะเพราะท่านจะได้ลูกค้าเพิ่มช่วงนี้ท่านพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีค่ะพลิกแพลงคำพูดเก่งอะไร พูดอะไรออกไปใครเขาก็เชื่อโดยภาพรวมค่อนข้างดีพอสมควรแต่บอกเลยว่า งานเหนื่อยมากบางท่านต้องทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำอยากทำอะไรทำเลยนะคะแต่ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นก็พอจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนแต่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวแค่นั้นเองและระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ให้มองข้ามความเหนื่อยนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้เพราะสิ่งที่ท่านจะได้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าและงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเข้ามาดีเพราะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนั่นเองค่ะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินจะมีคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างภายในบ้านนะคะมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยคือพูดง่ายๆช่วงนี้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งดีมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือคนใกล้ชิดบุตรหลานบางคนจะนำข่าวดีๆมาให้แต่ว่าในขณะเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านอาจจะเป็นห่วงใครบางคนเป็นพิเศษหรือท่านจะยุ่งๆกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะบางท่านจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านเช่นอาจจะเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนรอบข้างเช่นซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพรายรับถือว่าเข้ามาดีแต่ว่าอย่าได้ประมาทนะคะ อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายเพราะว่านอกจากรายจ่ายที่บอกมาแล้วยังมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาด้วยและมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็น ต้องจ่ายทั้งสิ้น ตัวท่านเองค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะคะช่วงนี้ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้วางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ และอย่าไว้ใจคนอื่นมากเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ มีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบกอบโกยผลประโยชน์จากตัวท่าน และท่านมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้น ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เงินของท่านเข้ามาดีแหละ แต่ว่ากลัวท่านจะใช้จ่ายเงินเพลิน ข้อดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ และบางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จค่ะ โดยภาพรวมการเงินค่อนข้างดีเป็นอันดับต้นๆใน 12 ราศีเลยทีเดียว และจะได้เจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จัก แต่ว่าไม่ได้เจอมานานหรือว่าอาจจะได้พูดคุยกับคนที่ท่านรู้จักผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดในช่วงระยะเวลานี้ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ และจะมาจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ อยากคบหาดูใจหรือว่าอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะบางท่านจะโฟกัสที่การเรียนหรือการทำงานหาเงินมากกว่านั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่น่าเป็นห่วงรักใคร่กันดีเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ มีงอนกันบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงค่ะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็คืนดีกัน แต่ว่ารายจ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงนะคะ โดยภาพรวมนะคะ เดือนนี้ท่านจะโชคดีมากๆ2เรื่อง นั่นก็คือว่างานดีขึ้น มีข่าวดีเข้ามา เหนื่อยไหม เหนื่อยตามปกติค่ะ ปัญหามีไหม มีตามปกติ แต่ท่านจะแก้ไขได้ 2. การเงิน ท่านจะมีโชค มีลาภด้านการเงินในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ